โชว์ว่าอย่างเงี้ยโหน่ากินลูกค้ามาลูกค้าก็บอกว่าน่ากินจังเลยเปลี่ยนภาพปุโต๊ะใหม่คุณผู้ชมงามงามเด่นเด่น สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักเช้านี้ก็มีติดขัดนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชมเช้านี้ลืมหุงข้าวขายไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะตื่นเช้ามาลืมหุงข้าวเมื่อคืนก่อนนอนก็ลืมคิดว่าจะต้องหุงข้าวก็เลยไม่ได้เตรียมออกจากบ้านไปแล้ววกกลับมาใหม่ มาเอาหม้อหุงข้าวกับข้าวสารนะคะเดี๋ยวไปหุงที่ตลาดแล้วก็รอบสองลืมอีกค่ะคุณผู้ชมลืมเออที่ขี้เปาะเปียแล้วก็ตะหลิวน้ําสําหรับหุงข้าว <c oughs> สองรอบแล้วเนี่ยเราเลี้ยงไปเดินวิ่งไปเอาน้ําให้ที่บ้านวนรถกลับมาสองรอบคุณผู้ชมฝรั่งหน้าเป็นตูดแล้ว เขาเอาน้ำไปใส่ดิรถพ่วงสายนะคะสาย15นาทีเดี๋ยวไปถึงก็ต้องรีบต่อเครื่องทอดกันเลยวอรมน้ำมันเ <c oughs> มื่อคืนพ่อเลี้ยงซักผ้านะคะ <c oughs> เขาก็ลืมเอากุญแจรถออกจากกางเกงกระเป๋ากางเกงเนาะกุญแจรถก็เปียกนะคะแต่เขาบอกว่าใช้ได้อยู่ อะไปค่ะคุณผู้ชมไปขายของกันเดี๋ยวรีบไปหุงข้าวก่อนอะไรเนี่ยวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดี <c oughs> Madame, vous pouvez ah, ah, vous couper. Oui. Une cuisse, une pomme de terre. Un ticket Non, c'est tout. Vous venez comme ça, ça Oui. Vous voulez couper la porte Oui. Je vais fermer ça. truc. Oui. Tout. Eh bien, merci. Bonne journée. Bonne journée. Merci beaucoup, messieurs, dames. Bonne journée. Merci, au revoir.

Euh, oui merci on, le a à on a hâte hein, le printemps oh, l'été <laughs> voilà voilà bah voilà bah c'est vrai que c'est compliqué hein. merci bonjour les poulet

Ouais, il il y bon, des chaîne, des il n'y a plus. Mmh. Tiens, c'est à donner. Bon, j'ai de poulet, c'est pas grave. Bien, ok. Qu'est-ce que vous avez de bien aujourd'hui euh, ah, Poulet noix de cajou. Euh, poulet noix de cajou Ah oui, c'est bien ça. Poulet noix de cajou avec des légumes et puis du, du riz. Aïe au jasmin. On va prendre un poulet noix de cajou. Est-ce qu'on en prend un pour vous un demain ouais. on va en prendre deux. D'accord. Voilà. comme ça, on euh, de Voilà. <laughs> Je vais prendre un Ok. Est-ce que tu veux un autre petit truc un samoussas à Ouais les à poulet. Ouais, poulet, okay. beurre. Deux poulets. De quoi euh, Regarde bien les deux. Tu de dois ben, en prendre deux chacques. Un euro de 10, c'est pareil. Un euro dix, pareil. Donc quatre deux chacques. Tu regardes les poulets, il y a rien dessus. Et les boeufs. Normalement, on voit un petit poids. Y oui, a un petit poids mais il ouais, hein, y caché, là en gros il n'y pas du tout le coup, hein. on les deux hein. <laughs> donc euh, voilà il n'y a pas de... il a pas trop de soucis on va en 100, ça, 100 50 minutes bien c'était facile maintenant tu cherches pour un marathon oh. alors maintenant ça c'est ce que je voudrais faire maintenant ce que ça je fais vraiment c'est 5 minutes

Bonjour monsieur là. Souvent à ville, mais Et euh, euh, avec euh, ouais. ouais. Voilà, puis après on va voir peut-être plus. Merci, bien. Bien. Bonne, bonne, journée bonne journée à vous. Au, au bon. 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 revoir. <laughs> ปกติถ้าขายอันนี้กับข้าวใช่ไหมมัน10ยูโรถ้าลูกค้าเอาแต่กับไม่เอาข้าว8ยูโรเหลือแค่นี้หมดละร้านขายชีสขายชีสขายเสื้อผ้าขายผักมาใหม่เจ้าใหม่ไม่เยอะแต่ของดีร้านปลาแล้วก็ไก่หมุนด้านข้างนะคะ ไม่ทอดต่อแล้วคุณผู้ชมกลับบ้านแล้วหนาวมากลมก็แรงไก่อกไก่ชุบแป้งทอดเดี๋ยวจะเอามาผัดเม็ดมะม่วงหินมาพานนะคะไก่ชุบเกล็ดขน,นมปังอันนี้ ไก่ที่หมักเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ชุบแป้งแบบแห้งมาเมื่อเช้าแล้วก็เอามาทอดที่ตลาดอันนี้ที่ทอดเสร็จแล้วนะจ๊ะเมนูวันนี้ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหินมะพานจ้าแล้วก็อันนี้เป็นผักที่หันแล้วเตรียมมาผัดที่นี่วันนี้อากาศดีคุณผู้ชมร้านค้าเยอะ สวัสด,ดีจา้าคุณผู้ชมที่รักสลินกำลังผัดเม็ดมะม่วงไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมะพานเมื่อวันพุทธที่แล้วลืมนู่นลืมนี่รอบนี้ก็ว่าไม่ลืมอะไรแล้วนะลืมอีกคุณผู้ชมเอากระทะอันนี้มาใช้ กระทะสแตนเลสคือมอ,อทัพพีเอ่ยไม่ใช่เอ้ยตะหลิวสแตนเลสมาโอ้โหไก่ทอดสีสวยๆน่ะโอโ้สีสันเย้ายวนน่ากินมากคุณผู้ชม โดูวันนี้ไก่เสียบไม้ใหญ่ไม้ใหญ่บึ้มเลยฝราหงเขาชอบแบบเป็นน้ำซอสคุณผู้ชมถ้าเป็นบ้านเราก็จะผัดแห้งกว่านี้นะอันนี้ก็ต้องมีซอสหน่อยโอเคเสร็จแล้ว สำหรับเม็ดมะม่วงนะคะซิลินผัดกับซอสแล้วก็เดี๋ยวใส่โรยหน้านะคะให้ผัดปนไปกับไก่เพราะว่าเวลาเราเลียงจัดใส่กล่องแล้วมันเลียงยากเม็ดมะม่วงคุณผู้ชมแยกไว้ เปลี่ยนภาพปุโต๊ะใหม่คุณผู้ชมงามงามเด่นเด่นตัวหนังสือนี่เขียนใหม่น้องสาวซิลินเขียนให้สวยๆลายมือ ใส่กล่องไว้ย่างเงี้ยไปเร็วมากเลยอ่ะมันน่ากินเอาโชว์ไว้อย่างเงี้ยโอ้โหน่ากินลูกค้ามาลูกค้าก็บอกว่าน่ากินจังเลยดูไก่ใหญ่ไปไหนในวันนี้โอ้โหใหญ่จริงใหญ่จัง Bonjour Bonjour 4 au s'il vous mettez,

Oui. Il est content d'aller chercher les sous. <laughs> oui bah, bien sûr. Merci. Je vais te payer là parce que. Ah, on, te te met soit, côté, peu. ah. on peut mettre mettre de côté. Ouais mais le côté surtout, parce que ça va venir là mais les gars... 50 et ça, c'est 3,90. Ça va arriver. On va dire, volez-nous de quoi ça prend. Moi, je suis De toute façon, on en aura. Ouais?